สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนประกอบคอมตั้งโต๊ะนะคะ ในรูปแบบจำลองค่ะ โดยใช้โปรแกรม PC Building Simulator ค่ะ โปรแกรมนี้ก็จะมี สอง รูปแบบนะคะ แบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็นการประกอบคอมแบบตามคำสั่งค่ะ แบบที่ สอง ก็จะเป็นการประกอบคอมตามอิสระนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนประกอบคอมตามคำสั่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ อันที่สองค่ะ เพื่อทำการเริ่มประกอบนะ เป็นหน้า ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ เป็นส่วนของคำสั่งค่ะ เขาก็จะบอกเราว่าตัว I เนี่ย เป็นการเลือกซื้อของหรือว่าไปร้านค้านั่นเอง ส่วนตัว T นะคะ เป็นการออกจากหน้าต่างคำสั่งค่ะ ก็คือหน้าต่างสีดำๆเนี่ย เราลองมากดตัว I ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะก็จะเป็นร้านค้านะคะ มีของมาให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลย แล้วถ้าเพื่อนๆแบบอยากออกจากหน้าร้านค้านะคะ ให้ทำการกด อี เอส ซี ค่ะ เพื่อทำการออกนะ ลองกดดูค่ะ เห็นไหมคะก็จะออกไปแล้ว ถ้าเพื่อนแบบอยากออกจากหน้านี้อีก ก็กดตัว T ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะ ก็จะออกไปแล้ว ถ้าแบบเพื่อนอยากให้มันกลับมาใช่ไหมคะ ก็กดตัวทีเหมือนเดิม เรามาดูภารกิจแรกของเราดีกว่านะคะ ว่าเขาบอกอะไรเราบ้าง เขาบอกว่าให้เราไปที่มิสลีนไปซื้อ Standoff นะคะ ให้เรากดตัว I ค่ะ นี่นะคะมิสลีน Standoff ก็อันนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการกดตัว T ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆแบบอยากหันซ้ายใช่ไหมคะ ให้กดตัว A ค่ะ ถ้าแบบอยากหันขวาใช่ไหม ให้กดตัว D ค่ะ ถ้าแบบอยากถอยหลังใช่ไหมคะ ให้กดตัว S ถ้าอยากเดินหน้านะคะ ก็กดตัว W เรามาเริ่มติดตั้ง Standoff เลยนะคะ กดตรงสีเขียวๆเนี่ย ต่อมาเขาบอกว่าให้เราไปซื้อ power supply นะคะ กดตัว I เหมือนเดิมค่ะ power supply อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ Smart ห้าร้อย วัตต์ แล้วก็กดตัว T เพื่อทำการออกจากหน้าต่างคำสั่ง แล้วก็กดตรงสีเขียว ต่อมาเขาบอกว่าให้เราไปซื้อ I slash O นะคะ ให้เรากดตัว I I slash O อยู่ตรงมิสลีนะคะ นี่นะคะ I slash O แล้วก็ทำการปิดหน้าต่างคำสั่ง ก่อนที่เราจะติดตั้ง i slash o นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องทำการหันเคสก่อนนะคะ เดินมาทางซ้ายค่ะ เห็นไหมเราก็จะเจอปุ่มสองปุ่มเนี่ย ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการหันเคสด้านซ้าย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหันเคสด้านขวานะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าต่อไปอ่ะให้เราไปซื้อเมมบอร์ด กดตัว I ค่ะ เมมบอร์ดอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ ASUS พี แปด พี หก พี เจ็ด แล้วก็กดตัว T ต่อไปเราก็ทำการหันเคสให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ติดเมมบอร์ดได้ง่ายขึ้น กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตัว T เขาบอกว่าก่อนที่เราจะติดตั้ง ซี พี ยู เนี่ย เราต้องทำการเปิดฝา ซี พี ยู ก่อน แล้วก็กดตัว T ค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงสีเขียวๆเนี่ย ตรงนี้คือฝามันนะคะ เปิดออกเลย แล้วเขาบอกว่าให้เราไปซื้อ ซี พี ยู นะคะ ซี พี ยู อยู่ตรงนี้นะคะ อันที่สามนี่ค่ะ Dummy ซี พี ยู แล้วก็กดตัว T แล้วก็วางตรงปลายกรอบนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการหยอดกาวนะคะ ให้เพื่อนทำการกดตัว I เพื่อไปร้านค้า กาวอยู่ตรงมิสลีนนะคะ ล่างสุดเลย นี่นะคะ กาว Thermo Plus กดเลยค่ะ แล้วก็ทำการกดตัว T เพื่อทำการปิดหน้าต่างคำสั่ง หยอดกาวปริมาณเม็ดข้าวโพดนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าให้เราไปที่ Cooling เพื่อทำการซื้อ Stock Cooler นะคะ ให้เรากดตัว I เหมือนเดิม นี่นะคะ Cooling อยู่ตรงรองสุดท้าย นี่ค่ะ Stock Cooler แล้วเราก็กดตัว T ค่ะ แล้วก็กดตรงสีเขียว ต่อมาเขาบอกให้เราไปซื้อการ์ดจอ กดตัว I การ์ดจออยู่อันที่สองนะ นี่ค่ะ ASUS จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ บอกว่าก่อนที่เราจะติดตั้งแรมเนี่ย เราต้องทำการเปิดฝาก่อน เหมือนที่เราทำ ซี พี ยู เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็ทำแบบคล้ายๆกันเลย กดตัว T ค่ะ กดตรงสีเขียวนี่นะคะ เปิดให้ครบทั้งแปดอันเลยนะ ต่อมาให้เราไปซื้อ Memory กดตัว I Memory อยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็กดตัว T วางให้ครบทั้งสี่อันเลยจ้า ต่อมาให้เราไปซื้อฮาร์ดดิสก์ค่ะ กดตัว I เหมือนเดิม ฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการกดตัว T ค่ะ เพื่อทำการปิดหน้าต่างคำสั่ง แล้วก็กดตรงสีเขียวเหมือนเดิม ต่อมาให้เราไปที่ Cooling เพื่อทำการซื้อพัดลม กดตัว I ค่ะ Cooling อยู่ตรงนี้นะคะ รองสุดท้าย นี่ค่ะ Simple Fan กดตัว T เหมือนเดิม เพื่อทำการปิดหน้าต่างคำสั่ง กดตรงสีเขียวนะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งสายไฟนะคะ ให้เราทำการกด เอฟ หนึ่ง ก่อน เพื่อที่จะทำการยืนยันนะคะ ว่าเราจะติดตั้งสายไฟจริงๆ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ สุดนะคะ เลือกอันล่างสุด แล้วก็กดตัว T ค่ะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น อี พี เอส สิบสอง วี นะ แล้วก็กดตัว T ค่ะ ตรงนี้ให้เพื่อนเลือกเป็น Fan Cable เลือก Fan Cable เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น ยี่สิบ slash ยี่สิบสี่ pin เอ ที เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็กดตัว T ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนเลือกเป็น แปด pin ก่อนนะคะ แล้วก็กดตัว T ค่ะ แล้วก็ค่อยตามด้วย หก pin นะ แล้วก็ตามด้วย หก pin นะคะ แล้วก็กดตัว T เหมือนเดิม ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งสาย SATA นะคะ ต้องให้เพื่อนๆทำการหันเคสก่อนถึงเราจะได้ติดตั้งสาย SATA ได้ หันเคสตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนเลือกเป็น SATA Power นะ แล้วก็กดตัว T ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น SATA ธรรมดานะคะ แล้วก็กดตัว T เหมือนเดิม ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ เขาบอกว่ายินดีด้วยคุณประกอบคอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดตัว T เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่เราจะดูว่าเราประกอบคอมเป็นยังไงกันบ้าง ก็สวยไหมคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของดิฉัน ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ